วิธีกดยกเลิกเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทสำหรับคนที่ไม่อยากได้แล้ว สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ หลายคนนะครับกังวลเรื่องข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐแล้ว ว่ามันจะหลุดออกไปตกอยู่ในมือมิจฉาชีพนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทแล้ว ต้องการที่จะยกเลิกนะครับ เราก็สามารถยกเลิกได้ง่าย ๆนะครับสำหรับวิธีการยกเลิกก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ให้เรานะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับเปิดแอปทางรัฐขึ้นมา แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงที่การตั้งค่า เลือกจัดการข้อมูลบริการ กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิตอล wallet จากนั้นให้เรากดปุ่มยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับ ให้เราอ่านเงื่อนไขให้เรียบร้อยนะครับ อ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดยกเลิกสิทธิ์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเราเปลี่ยนใจนะครับ กดปุ่มไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ของแอดมินเองไม่ได้ยกเลิกนะครับ เพราะว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ ข้อมูลของเรามันหลุดออกไปนานแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet 10,000 บาท หรือไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังไงข้อมูลของเราก็หลุดออกไปนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะโทรมาหาเราได้อย่างไรนะครับ และรู้ข้อมูลของเราด้วยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แค่เพียงเราป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาดูดเงินในบัญชีของเราแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ คนที่ไม่อยากรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทแล้วก็สามารถยกเลิกได้นะครับ สวัสดีครับ